เอาและก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ Pokemon Violet กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็ จาก part ที่แล้วเราได้สู้ยิมแรกกันไปนั่นเองนะครับ ก็ part นี้ก็ คิดว่าจะไปที่ Titan of the Sky อะไรนะ ที่มันอยู่แถวๆ กังหันลม มันจะอยู่ตรง นี้ เดี๋ยวจะ mark เอาไว้แล้วกัน set mark ไว้ โอเค แล้วเราจะต้องออกเดินทาง ออกเดินทางไป หามันนั่นเองนะครับ ไป ลุย อ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ผมได้ไปเล่นนอกรอบมาแล้วก็จัดทีมมาใหม่ ก็ เผลอไปจับ เจ้านกตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะ มีชื่อว่า วัตเทรลใช่ไหม ตัวนี้ไปจับใน เทราเลต ของออนไลน์มาก็เป็นธาตุที่ โอเคใช้ได้เลยธาตุไฟฟ้ากับบินเป็นธาตุที่ เข้ากันได้ลงตัวมาก แล้วก็เป็นเทอร่าที่ตรงสายด้วย ก็ทำให้ ธาตุที่เป็นธาตุไฟฟ้าเนี่ยแรงขึ้นด้วย แล้วก็ระหว่างนั้นก็ผมลองไปหาวิธี ที่จะเจอเจ้า ตัวนี้มา ก็เป็นร่างแรกของพวกโซเบตกับอาร์เมอร์ลุคอะไรพวกนี้นะ ก็มันจะอยู่ที่ถนนเส้นนี้แหละ แค่กินแซนด์วิชที่ทำให้เพิ่ม อัตราการเจอของโปเกมอนธาตุไฟก็ สามารถเจอได้แล้ว โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ บรรลุได้นั่นก็คือจะต้องสู้กับเทรนเนอร์อยู่ด้วยนะ เพราะว่า เงินนี่มันค่อนข้างที่จะหายากอยู่เกมนี้ มาสู้กับคนนี้ก่อน มาส่งเนียสมานั่นเหรอ ไม่ใช้เทอร่าดีกว่าเดี๋ยวมันเสียเวลา Thunder Wave ก่อน โอเคให้มันชา นั่นแหละ แล้วก็ Spark กับปลั๊กอันไหนดีกว่า Spark แล้วกัน โอเค ไปเด ไม่เท่าไหร่ อยากไม่ได้เพราะติด ชา น่าจะมีท่า Quick Attack ใช่ไหม โอเค เอ้ย มีเจ้าเห็ดนั่นด้วย แสดงว่าเจ้าเห็ดนั่นเป็นโปเกมอนสินะ โอเค thank you สำหรับเงิน อู้ ได้มา 1,500 เหรอ อ่ะ งั้นไปกันต่อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ แรโบนเอาไว้ขายได้ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ มีเทรนเนอร์อยู่แถวนี้ไหมเนี่ย เก็บของ อ้าว เก็บไม่ทัน ช่างมัน ไป ตรงนี้เป็นปิกนิก อ๋อ นี่ไง เด็กนักเรียน มา สู้กัน เอ้า เดี๋ยว ไม่ใช่เด็กนักเรียนนะเนี่ย คุณลุง ทำไมใส่ชุดนักเรียนล่ะ เป็นแมลงใช่ไหม มันเป็นธาตุหินยังวะ ยังนะ เอ้ย ยัง โอเค เทคดาว ได้อยู่ ติดดีคอยด้วย ฝั่งนู้น ไป จบ โอเค เจ้านี่ ถ้าจะไม่ผิดเป็นแมลง ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เปลี่ยนทำไม โอเค งั้นเราก็ปักไปเลย โอเค เก็บของก่อน แล้วก็ค่อยเรียกมิไรดอน มาจิครับสเกล เศษ คีบของ คอยคิงเหรอ อย่างนี้นี่เอง ฮิวก่อน โอเค ไป เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนดิ ไม่ใช่ เราต้องขึ้นตรงนี้เหรอ ผมไม่แน่ใจนะว่าในคลิปเนี่ยเสียงจะกระตุกหรือเปล่า เพราะว่าที่ผมได้ยินเนี่ย เพราะว่า มันเสียงมันกระตุกอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไม มันเกิดวะ หรือว่า ลิสไอ้นั่นยังอยู่ ขึ้นได้วะวันเนี้ย เดี๋ยวนะ ขึ้นได้วะวันเนี้ย น่าจะขึ้นไม่ได้วะเนี่ย โดนอะไรเนี่ย ไม่ดีกว่าไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้เสียเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นผิดทางปะวะ ขึ้นผิดทางแน่เลย อ๋อมันต้องไปฝั่งโน้น เดี๋ยวเช็คแมปใหม่ดิ ต้องอ้อมจริงๆอ่ะ อ้อมยาวๆเลย เดี๋ยวต้องลงไปตรงนี้แล้วก็อ้อมมา เข้า เอ้ยไม่ต้องนี่หว่าเราเข้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็อ้อมมาตรงนี้ โอเค ไป อ่ะโดนอีก อยากตายก็มา จิกมัน ไอ้พริกไทยนี่มันเอาเรื่องอยู่นะ คลอโรฟิลเหรอ คลอโรฟิล ติดฟินด้วย สิ่งที่เดย์ทำไมหลายๆรอบ โอเค ไปกันต่อ ต้องเข้ามาทางนี้ เราต้องอ้อมภูเขาอะ ไม่งั้นมันขึ้นไม่ได้ โอเค น่าจะเป็นทางที่ค่อนข้างสะดวกอยู่ ถ้าเดินตามทางอย่างเงี้ย เหลืออยู่สัก20ก็น่าจะพออยู่นะ สำหรับการตีไททันโปเกมอนตัวเนี้ย ไม่น่าเกินสัก30หรอกนะ โอ้ย ไอ้พวกมอนก็เยอะจังเลย โอเค ต้องลอด อุโมงค์ตรงนี้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ต้องหลบดีๆ ตรงนี้เดินเอาดีกว่า อันตราย อ่ะ หมดทางแล้ว แล้วก็ อยู่ตรงไหนวะ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เป้าหมายอยู่ข้างหลัง อ๋อ นี่ไง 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 ไอ หินถล่มอยู่ตรงนี้ จำได้อยู่ เคยเดินผ่านมาอยู่ แต่ยังไม่สู้ โอเค ขึ้นไป นั่นไง ตัวใหญ่ๆ ฮึบ หลบมันก่อน ฮึบ ต้องหลบแล้วไปหา ให้ได้ใช่ไหม จัดให้ โอ้ปล่อยอย่างนั้นเลยเหรอ ปล่อยยังไงของมันวะน่ะ เลาะขอบนี้ไปเรื่อย น่าจะรอด โอเค มาถึงแล้ว อยู่ไหน มา ถึงแล้ว ไททันบอสตัวแรก ทำไมมีหงอนอยู่ตรงกลางหน้าอกอย่างนั้นน่ะ พลาดอะไรวะเนี่ย ผู้ บุกเบิกบนฟ้าเหรอ บอมเบอร์เดีย แปลงร่างเลยดีไหม แปลงร่างเลย แล้วก็ Thunder Wave น่าจะไหวอยู่นะ เทอร่าไฟฟ้า โอ้ แรงอยู่นะ ปาร์คมันเนี่ย Thunder Wave โอเค แล้วก็ ฮิวก่อน ฮิวอันไหนดี ซุปเปอร์แล้วกัน อ่ะ ฮิว โอเค ติดพาราไลซ์ จากนั้นเราก็จะ Spark ใส่มันเลย แรงๆ เจ็บๆ เป็นไง ใช้ได้ ใช้ได้ วิ่งแท็กได้อยู่ ทนได้ มา Spark ต่อไป โอ้ย ติดขี้แน่ๆ เดี๋ยว ล็อกโท ได้อยู่ Spark ไป โอ้ย ทำไมอ่ะ อ๋อหนี เดี๋ยว ติดภูเขา ทำไมอ่ะ กินอะไรสักอย่าง นี่อาเรีย ไอ อะไรเนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ ไอทำอะไรสักอย่างกับไอเจ้ายักษ์นั่นแล้วแหละ ว่าแต่เจ้า ยักษ์ผู้ โบยบินอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหมวะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นคือ ยักษ์นั่นงั้นเหรอ อะไรกัน มัน drop ลงมา จากข้างบนเหรอเนี่ย นี่ฉันโชคดีมากเลยเนี่ย ฉันเนี่ยอุตส่าห์ ตะเกียกตะกายขึ้นมาเนี่ย แต่ เธอเนี่ยก็มาถึงก่อนจนได้ อะไรเนี่ย มันเป็น พลังที่ ดูน่าหลงใหลมากเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมี เอ๊ะ อะไรเนี่ย ได้ รู้สึกถึงพลังของ Mystical Melt อะไรบางอย่าง อะไรเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน สีมันเปลี่ยนไปปะวะ มีฮิวด้วย เดี๋ยว เราก็ฮิวมั่งดิ ฮิวก่อน เจ้าเนี่ย drop ไอ้ขว้างหินมาอย่างนี้ก็อันตรายอยู่นะ แล้วบรรทัดล่างอะไรก็ไม่รู้ อ่านบ่ทัน แล้วก็ใช้เทอรัสตอไปแล้วด้วย ได้อีกเหรอ ได้อีกก็ใช้สิครับ รออะไรอ่ะ เราจะเวฟไปก่อน แปลงร่างเทอรัสตอแล้วทันเดอร์เวฟ ปัก โอเค ไม่ได้ตีเรา หลบได้ สแมกดาว ลงมากับพื้น ตีไปเลยก็ได้ สปาร์กไป สปาร์ก จัดมา แรงอยู่ ติดช้าด้วย สวย สแมกดาว ล่วงไปดิ สามารถจัดการไททัน บอมเบอร์เดียได้แล้ว ตัวอะไรวะ ได้ท่ายูเทิร์น ใครอะ เนียนเหรอ เนียนได้ท่ายูเทิร์น โฮนคลอก็ยังโอเคอยู่นะ ควิกแอทแทกก็ใช้ได้ ท่านี้เหรอ เอาไว้ก่อน ควิกแอทแทกมัน ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น ว่าไง ออกเดินทางกันแล้ว ไอ้ทุย ออกเดินทางกันเถอะ ดูเหมือนว่า พวกเราเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะที่เราจะฝ่าฟันไม่ได้นะ ยังไงต่อ ว่าแต่ เฮอร์บ้ามิสติก้าเนี่ยควรจะอยู่ตรงนี้สิ แต่ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้มัน ยักษ์มันเนี่ยกลับมาตรงนี้แล้ว มันคงกินเข้าไปอ่ะ อ๋อเดี๋ยว กลับมาตรงนี้แล้วมันก็น่าจะมีอะไรอยู่แน่ มันมืดไปหมดเลย ไม่นะ อะไรอ่ะนี่ไงได้แล้ว นี่คือหนึ่งในเฮอร์บามิสติก้าที่ ฉันได้เห็นอยู่ในหนังสือ ได้เก็บ บิสเตอร์มิสติก้าเอ้ยบิสเตอร์เฮอร์บามิสติก้าไว้เรียบร้อย เอาละในที่สุดก็ได้มาหนึ่ง แล้วต้อง ขอขอบคุณทุกอย่างจริงๆนะอาเรีย ตอนนี้ ฉันก็ จะสามารถทำ อะไรได้ที่หนังสือเนี่ยมีอยู่แล้ว บิตเตอร์เฮอร์บามิสติก้าเนี่ยจะเป็น อะไรเนี่ย ไม่รู้ดิ และมันก็ เป็น worm เป็นเหมือนกับดักแด้เหรอ ช่วย boost อิมมิวคืออะไรวะจำไม่ได้ แต่ฉันก็อยากจะกินมันอยู่นะ เอาละได้เวลาที่ฉันเนี่ยจะโชว์ของแล้ว งั้นเธอก็ ไปดูฝีมือการทำอาหารของฉันละกัน อย่า เอาละเสร็จแล้ว นี่ก็คือแซนด์วิช original ของฮาเว่น แบบ full package เลย ฉันอยากให้เธอเนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าด้วยนะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยจัดการ ไททันโปเกมอนน่ะ ฉันเรียกมันว่าไททันเบสแล้วกัน มันเป็นสิ่งที่ฉันทำขึ้นเอง มันก็ถือซะว่าเป็นเข็มกลัดยิมอีกอันนึงแล้วกัน อ๋อ ก็เข็มกลัดยิมมาแหละ เก็บ18ธาตุ อ้าว มีไรดอนจะมาแจมเหรอ อะไรของ แกอีกเนี่ย ชอบออกมาจากบอล อยู่เรื่อยเลย จะกินแซนด์วิชสินะ ไม่ ไม่ใช่ของนายนะ เชื่อ โอ้โหเหมือนหน้าใส่ด้วย เป็นไง ต้องการ ให้มีไรดอนไหม ให้ไปเถอะ ให้ก็ได้ เออ นี่ ทำไมกันล่ะ นั่นเป็น สิ่งที่ฉันเนี่ยทำขึ้นนะ เธอเนี่ยควรที่จะเก็บเป็นของตัวเองสิ ฉันหวังว่าเธอเนี่ยคงจะ realize รู้ความจริงเหรอ ทั้งหมดเกี่ยวกับ มันเหรอ ตอนนี้ก็ น่าจะรู้นิดหน่อยใช่ไหม เอาละ เอาละ ฉันไม่อยากจะมองเห็นเลยนะ ฉันไม่อยากจะมองมันเลยนะ เธอก็มี เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของฉัน แต่ว่า เธอเนี่ยจะต้อง ออกไป ผจญภัยเหรอ ทำไมเหรอ อุ้ย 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 อะไรอ่ะ ได้ท่าใหม่เหรอ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีพลังอะไรบางอย่างออกมาจากตัวของแกแล้วเนี่ย โอ้ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นพลังอะไรอ่ะ แต่ ดูท่าแล้วเนี่ยมัน ดูยังไงดี ดูท่าแล้วเนี่ย พลังของเฮิร์บเนี่ย สามารถ เขาเรียกว่าอะไร ป้องเหรอ เขาบอกไว้ว่า มันจะเกิด เอฟเฟกต์ ขนาดใหญ่ต่อโปเกมอนของเธอ แต่ฉันกำลังจะไปหาซูเปอร์แฮนดี้อะไร กับสมบัติ กับการล่าสมบัติ กับการช่วยการล่าสมบัติของพวกเรา ตอนนี้เธอก็ คอยช่วยใช่ไหม ช่วยแหละ คอยช่วยฉันในการทำ แซนด์วิชในตำนาน ได้เวลาที่จะ ไปกันแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่เป็นอะไรเหรอที่ จะช่วยน่ะ หลังจากการแบทเทิลกับเจ้ายักษ์นั่นน่ะ ก็ ควรต้องพักสักหน่อยนะ เริ่มจากการ เริ่มจากการ ค้นหา เฮอร์บ้ามิสติก้า อ๋อ พอพักเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่ม ค้นหาเฮอร์บ้ามิสติก้ากันต่อแล้วกัน โอเค ออกไป มันได้ ความสามารถอะไรมา ทำไม บ่นพึมพำอะไร โอเค คอร์สนี้เคลียร์ นายสามารถออกมาได้แล้วนะ ตอนเนี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ซ่อนอะไรไว้อยู่อ่ะ สวัสดีอาเรีย ฉันตูโร่เอง ฟุโตะแหละ ฉันได้ปกป้อง มิไรดอนมาก็ ดูเหมือนว่าจะมี พลังดั้งเดิมของมันอยู่นะ ตอนนี้ดูเหมือนว่า มันจะสามารถเคลื่อนที่บนน้ำได้ อ๋อ ได้ความสามารถเคลื่อนที่บนน้ำได้แล้ว ฉันหวังว่าต่อไปเนี่ยเธอคงจะ โลดแล่นไปกับ เอ้ย โลดแล่นในพาเดียไปกับ มิไรดอนได้ มากขึ้นแล้วแหละ เส้นทางต่อไปของเธอเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละ มองทั่วโลกให้กว้างแล้วก็ ใช้ แมปของเธอเนี่ยในการ ใช้ แมปของเธอและเครื่องมือของเธอเนี่ยที่อยู่ในมือเนี่ย เอาเป็นว่า อัปเดตว่ามิไรดอนเนี่ยสามารถ ทำอะไรได้แค่นั้นแหละ โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว เพราะว่ามันสามารถ วิ่งบนน้ำได้แล้ว โอเค ก็ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวอาจจะ skip ลงไปด้านล่างเลยก็ได้ ดูก่อนนะ โปเกมอนเซ็นเตอร์มันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าจะไม่ผิด ใช่ เคยมาแล้ว โอเค ก็สำหรับ part นี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบเลยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับผม